โรงแรมที่เราพักครั้งนี้นะคะ ที่ Interlaken ก็คือ Hotel Weisses Kreuz ค่ะ เป็นโรงแรมที่ด้านล่างก็เป็นคาเฟ่นะ หาง่ายมาก ๆ เลย อยู่ใกล้ๆ Interlaken West ค่ะ นี่คือหน้าต่างของห้อง Pantry นะคะ แล้วนี่ก็คือโซนล็อบบี้ค่ะ ถ้าเกิดคุณเจ้าหน้าที่ไม่อยู่ก็กดกริ่งได้นะ หน้าห้องของเราค่ะ 151 ไป กระดานพอเข้าห้องมานะคะ สิ่งแรกที่เจอก็คือทีวีค่ะจอยักษ์ แล้วก็แก้ว3ใบให้รู้ว่านี่เป็นห้อง triple นะคะ หลังจากนั้นหมุนซ้ายนิดนึง เราจะเจอกับโต๊ะเครื่องแป้งเอาไว้แต่งหน้าค่ะ หมุนตัวมา เจอที่นอน2เตียงนะคะ แล้วก็หมุนมาอีกนิด ก็จะเจอเตียงที่ 3 ค่ะ ให้สมกับเป็นห้อง triple นะคะ ถัดมาทางนี้ เราก็จะเจอโต๊ะนั่งอ่านหนังสือต่างๆนะคะ ทีวีซัมซุงไปอีก ถัดมาก็จะเป็นตู้เก็บของค่ะ ข้างในก็จะมีช่องให้เก็บของต่างๆ ด้านซ้ายก็จะเป็นแบบวางนะคะ ส่วนด้านขวาของตู้นะคะ ก็จะเป็นแบบไม้แขวนเสื้อเนาะ หลังจากนั้นก็จะเจอกับตู้เซฟค่ะ ถัดมานี่ก็เป็นที่วางกระเป๋าเดินทางไซส์เล็กเนาะ มีหน้าต่างอีกพรึง แต่เป็นหน้าต่างตันนะคะ ไม่เห็นอะไร ถัดมาคือห้องน้ำค่ะ ว้าว ห้องน้ำใหญ่มาก เป็นแบบ shower นะคะ แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวมาให้แล้วด้วยค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะก็จะมี sink พร้อมกับอุปกรณ์ต่างๆ นี่มีแก้วเอาไว้แปรงฟัน มีแชมพูสบู่ต่างๆ ถัดมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์การใช้ว่าจะเป็นแปรงสีฟันยาสีฟันไดร์เป่าผมมีทิชชู่สำรองไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีชักโครกค่ะเฮ้ยดูใหม่อยู่นะ ที่กดชักโครกก็คือมี 2 แบบแบบหนักแบบเบา ห้องก็คือเลิศมากนี่คือ Triple Room นะคะ ของโรงแรม Hotel Weisses Kreuz นะคะ ที่ Interlaken ค่ะสนนราคาอยู่ที่ประมาณคืนละ 7,000 บาทนะคะน็อตจองล่วงหน้าประมาณ 5-6 เดือน ยังได้ราคานี้นะคะ ห้อง 3 คนถือว่าถูกมากแล้วสำหรับห้อง 3 คนที่นี่นะคะ ถือว่าเป็นห้องพักที่ใหญ่นะคะ มีพื้นที่ทีเดียวดูทุกคนมันพื้นที่ใหญ่มาก เดินไม่ชนกัน